โดนกระทะโดนว่าโดนมันด่าอะไรมั่งแต่ตอนนี้ดิจิตอลมันที่ขอ เดี๋ยวขอไอ้เรื่องเกลือเนี่ยเป็นเรื่องเพื่อพิจารณาเรื่องแนวทางส่งให้เป็นเจ้าภาพเลย มาถูกที่ถูกทางแล้วนะไม่ใช่พาณิชย์นะ น้องคุยแต่ว่าอันนี้คือคือน้ำจิ้มก่อน ก็คือสรุปว่าเดี๋ยวเนี่ยอันทำยังไงที่เราจะเข้าไปส่งเสริมเนี่ยแจ้งพาณิชย์หน่อย เดี๋ยวเราจะทำเป็นแพ็คเลยเกษตรเข้าไป เดี๋ยวสสวเข้าไป ก็เอาทีเดียวเลยนะเอาแบบผ่อนคลายในการส่งเสริมตลาดไม่ว่าจะทำประชาสัมพันธ์ แล้วก็มันมีเลือกแต่หมอชอนทำไมเลือกคนนู้นคนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเรามีเรามีและอีกที่สำคัญก็คือตอนนี้ น้องๆอ่ะทีมเวิร์กเลยเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยเก่งมากเลยเนี่ยของชมเนี่ยคืนไปสองแสนสองแสนเนี่ยมีสองกิจกรรมนะคะ ก็คือจัดงานที่ชะอำกับจัดงานที่หัวหิน เดี๋ยวพี่ จะกิน อะไรนะทอดมันของเพชรบุรีก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงอะไรเนี่ยอยากให้ไปออกงานก็ยังไงเนี่ยของพาณิชย์เนี่ยสงสัยทำบุญมาดีเนี่ยทำงานกับภาคเอกชนทุกท่านเนี่ยให้ความร่วมมือกันอย่างดีเลยยกหูถึงได้ทุกไม่ได้แม่เลยนะเดี๋ยวว่าพาณิชย์ไม่แม่เลยนะเราเก็บแต่ผู้การที่มันได้ว่าอะไรไหมคะทุเรียน ทุเรียนเนี่ยวันหนึ่งหลายแสนมันได้เอาได้พาผู้ประกอบการที่เขาไม่มีโอกาสไปกรุงเทพหรือไปที่อื่นได้มาร่วมตรงนี้เขาได้ทดสอบตลาด แล้วอย่างหนึ่งเราไม่ต้องเอาตังค์ไปเสียในห้างอ่ะ ตรงนั้นแหละมาจัดกิจกรรม มีลำวงลำวงมีอะไรก็ว่ากันไป ก็มีที่สำคัญเนี่ยเราส่งเสริมการขาย
เชื่อมโยงเกลือในแบบว่า tier สามเป็นเกลือแบบ food grade อะไรเงี้ย คือเขาทำมาประมาณเป็น สิบ ปีแล้ว ปีนี้เขาอยากอัปเกรดโดยมุ่งเป้าไปที่เกลือคุณภาพสูงอะค่ะ พวกทะเลอันดามัน อันนี้เป็นโครงการที่เราจะพาไปที่ทางภูเก็ตอะค่ะ เซ็นทรัลภูเก็ตก็คือนอกจากนั้นยังเป็นพวกของดี
ไม่ใช่มีโซเดียมอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นในในขั้นต้นมันถ้าเราใส่ในปริมาณที่ไม่มากมันเป็นการเพิ่มโพแทสเซียมทำให้ผลไม้มีรสหวานเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง
แบบนี้นะแต่ของเราก็คือเป้าหมายยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่เราเกินได้สามเท่าไหร่สามสี่สิบใช่ไหมอ่าสามสิบกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะจินตนาปิ่นสุภานะคะพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรีค่ะวันนี้สำนักงานพาณิชย์นะคะได้จัดประชุมบูรณาการการทำงานกับภาคเอกชนนะคะแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมผู้ประกอบการจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมที่เรา ต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกอบการจังหวัดเพชรบุรีเป็นเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรหรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อะค่ะในเรื่องการตลาดให้เขามีช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะแล้วก็มีรายได้มีอาชีพที่มั่นคงเราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือส่วนราชการมาระดมความคิดเห็นกันนะคะว่าในปีหก แปด ที่จะถึงเนี่ยนะคะว่าเรามีแนวทางที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการยังไง ซึ่งสำนักงานพาณิชย์เองก็ได้รับงบประมาณจากกระทรวงพาณิชย์ และงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสอง งบประมาณจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะมาทำงานตรงนี้ แล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆที่มีการส่งเสริม เราก็จะได้ทำงานส่งเสริมผู้ประกอบการในลักษณะร่วมไม้ร่วมมือกันหรือบูรณาการกันไปพร้อมกันนะคะ ไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน เป้าหมายที่สำคัญก็คือทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีรายได้นะคะ มีช่องทาง แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรีไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็ในส่วนของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ประกอบการนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือต้องการให้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดและหน่วยงานอื่นๆในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ส่งเสริมท่านในเรื่องการทำมาหากินนะคะ เรื่องการตลาดหรือเรื่องต่างๆที่ท่านต้องการช่วยเหลือนะคะ ก็สามารถเข้ามาหารือกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้นะคะขอบคุณค่ะ